ทำไมแผนผังการเงินในหัวคุณจึงเป็นเรื่องสำคัญนัก คุณเคยได้ยินเรื่องคนที่ผลาญเงินตัวเองมาบ้างแล้วใช่ไหม คุณสังเกตเห็นไหมว่าบางคนมีเงินมากมายก่ายกอง แต่แล้วก็ผลาญมันจนหมด หรือมีโอกาสทองในการเริ่มต้นธุรกิจอย่างสวยงาม แต่แล้วก็ดันทำมันพัง ทีนี้แหละคุณจะได้รู้สาเหตุที่แท้จริง ถ้ามองจากภายนอกมันอาจดูเหมือนเป็นดาวเคราะห์ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นส่วนไม่เอาไหน หรืออะไรก็ตาม แต่เมื่อมองให้ลึกถึงข้างใน มันกลับกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย สาเหตุที่แท้จริงก็คือ เมื่อคุณมีเงินก้อนใหญ่ในขณะที่สภาพจิตใจคุณยังไม่พร้อม สมบัติก้อนนั้นก็อาจอยู่กับคุณไม่นาน แล้วคุณก็จะเสียมันไปในที่สุด คนส่วนใหญ่ไม่มีขีดความสามารถภายในใจมากพอที่จะหาและรักษาเงินจำนวนมากๆเอาไว้ รวมถึงการรับมือกับความท้าทาย และความกดดันที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนเงิน และความสำเร็จที่พวกเขาได้รับ นั่นแหละคือเหตุผลอันดับต้นๆที่พวกเขามีฐานะทางการเงินที่ย่ำแย่